สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีของแซ่บมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับผมเราจะยำ
หม้อไฟ
มะไฟป่านะครับผมเราทำน้ำยำมาเรียบร้อยมานนท์
อืม แล้ว
เตรียม คลุกราดเลยเดี๋ยวพี่คลุก
ลาดเลยนะ มาโอ้โห
น้ำปลาร้าเป็นตัวเออตอนปลาร้าเป็นตัวเลยเหรอวันนี้
อืมพี่เกม
อื้อหือ
ว้าย
จัดมาเป็นถาดคุณผู้ชม
น้ำลายแตก
นี่
เอาเลยเอารส
คลุกเลยนะ
เออคลุกเลยนะ ไปเอามาจากในป่าคุณผู้ชม
ใช่ โอ้ถ้ากินหมดนี่นะ
ฮะ
นนท์หมดไหมเนี่ย
โอ้กินหมดนี่เลย <laughs> ผม
<laughs> หมดไหมเนี่ย
ผมนั่งรอหน้าห้องน้ำมาครับหมดนี่อ่ะ
น้ำยำเกือบไม่พอ เอา
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยสิขอชิมหน่อย
ลุยเลย นี่ไปใส่ในหม้อ
อืม อืม
อืม อืม
หุยอร่อยนะ มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
เหรอ
มันหวานอมเปรี้ยว
อืม กลืนไปเลยคุณผู้ชมเม็ดอะ เม็ดมะไฟกลืนได้ แต่เม็ดเม็ดอะไรมันมันก่อนเรากลืนไม่ได้อะ มาแงว
มันเม็ดใหญ่
อือหือ
อันนี้เม็ดมันแบน
อืม มาครับคุณผู้ชม มีคำใหญ่หน่อย อือ
เหลือรีรอแล้วอย่ารอรีเอาก่อนเลย
ฮะ ปลาปลากระดีเลยนะ อือ
ปลาร้าคือชีวิตของผม แต่ชีวิตผมขาดปลาร้าอยู่ไม่ได้
เหรอ
ใช่เราต้องกินปลาร้านะ
อือ
ผู้ชม เด็ดคักครับผม มา
อืม ลำอ่ะ ไม่แน่นะอาจจะหมดถาด
<laughs>
อืม เพิ่มก่อน จะฉีกปลาละ
นัว
อืม ปลาร้าปลากระดีด้วยคุณผู้ชม แต่ปลาสร้อยมันนะ
ปลาสร้อยมัน
นึกว่าเอาปลาสร้อยมาไม่เอาปลาปลากระดีมา
หมดแล้วหมดแล้วปลาสร้อย
ปลาซิวปลาสร้อยเลย
ปลาสร้อยหมดแล้วปลาซิวปลาสร้อย
ปลากระดีมันก้าง
ระยะเอามาใหม่ก่อนเดี๋ยวผมบอก ใส่ไป
อืม
กินง่ายนะ
อืม ถ้าอยู่กรุงเทพเจอไหม ขายได้ เนี่ยทำ
อันเนี้ย
อย่างนี้เลยยำอย่างนี้เลย ใส่เอาพริกใส่ให้มันแดงกว่านี้นิดนึง
ทำไมบ้านเราเขาไม่กินกันล่ะ
<coughs> บ้านเรามันเยอะ
อ๋อมันเยอะ โหเห็นแบบเป็นลูกๆอย่างนี้คิดถึงตะเคอเลย ฮะ
อืม
อันนั้นก็อร่อย
เฮ้ย เจอลูกมัน
โอ้ใส่ทั้งคำไม่ได้เนี่ยมันใหญ่เกิน
ก้างก้าง
ใช่ก้างแข็ง
มันต้องปลาสร้อยปลาซิวคุณผู้ชม
โหเหนียวด้วยพี่เกม กินยากนะ
ตัวเล็กหน่อยไม่มีหรอ เดี๋ยวตัวใหญ่ๆ โอ้โหแต่ละตัวแต่ตัวมา
นี่เล็กแล้วนะ
เหรอ
ใช่ถ้าอยู่ในอยู่ในไหใหญ่กว่านี้
เออนี่นี่นี่
บิ๊กเบิ้มเลย
มาต้องไหนสี่อื้อหือ
อืม
ตัวน้อย อื้อหือ คุณผู้ชม มาเด้อครับผม อย่างแซ่บเลย
เลอะปากหมดแล้ว
คนโบราณเขาบอกว่า มาเคาะ จะ ไกลมะไฟจะใกล้
จริงไหม
จริง
จริงเหรอ
อืมเพราะว่ามะไฟอ่ะ มันเป็นไงไม่รู้อ่ะมันมันมันลื่นมันเนี่ย
มันลื่นกว่าเออแต่คอไม่ได้ลื่นขนาดนั้นเนาะแล้วเม็ดมันใหญ่ด้วย
อืมลื่น เออ คือแบบออกเร็วกว่าอีกแล้วอ๋อ <laughs> มะไฟมะไฟนี่จะออกออกเร็วกว่า
<laughs> ใจเย็น
ตะเคาะ
เข้าก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งออก
เออ บ้านเรียกบ้านเราเรียกว่ามะเคาะ มะเคาะตะเคาะกับมะเคาะมัน
<laughs> มาเคาะกับภาษาไทยเขาเรียกตะเคาะ
เออนั่นแหละตะเคาะไกลคืออีกนานกว่าจะออกอ่ะแต่มะไฟนี่แป๊บเดียวเตรียมอยู่ห้องน้ำเลย
แต่ผมเหมือนกันทั้งสองอย่างไงนะ
เหรอ
ได้
ผมก็ว่ากินเสร็จจะออกไปข้างนอกกล้าออกไปไหมเนี่ย
บตันถ้าไม่ทันนี่ เรียบร้อยนะ
โอ้
ใช้ได้ไม่ได้มีปลาซิวอะ
ปลาซิวมันจะมัน
ไม่มีก้างด้วย
ผมก็นึกว่า นนท์เอาจาก ไปเอาบ้านยายมา
เพราะว่าของเก่าเราใส่แกงใส่อะไรหมดแล้วไง
อืม
เหลือกันแบบนี้
พอแล้วไปกินเยอะปลาร้าดิบ
ก็กินตลอดนะ
ยาถ่ายก็ไม่ได้มากินเลยลืมเลย เฮ้ย คนนั้นลุก โอ๊ยไม่ได้เขาหันนะ เห็นก็ไม่ได้คุณผู้ชม ปิ้งปลาสร้อยมันมันนี่อีกโอ้โห
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าไปคุยกับเขานะ
ทำไม
เขาหงายท้องนี่เลยนะ พี่ไปกินเลยมา
เขาอาจจะชอบก็ได้นน
เหรอ
บางคนเขาชอบกินเหม็น
ปลาร้าเลยนะ
กินตัวกินอะไรเนี่ยบางคนเขาชอบกินเหม็น
เหรอ
อืม
อ๋อ เออเออก็ก็ไม่ผิดนะปลาร้าผมก็ชอบเหมือนกัน
บางคนอ่ะ
แต่ถ้าแบบออกไปจากปากคนแหละ
บางคนกินตรงกินเตาเนี่ยเขาชอบ
อ๋อ
รู้ไหม
มันเป็นแบบ
เออมันเป็น
เซ็กซี่เหรอ
ทศนิยม รสนิยมส่วนบุคคล
อืม
เหมือนเตาอย่างเงี้ยเขา
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
พี่เกมอ่ะ เราอ่ะ
ป่ะ
ทำไม
เหม็น เหมือนหัว บางครั้งนนมาเหม็นเต่าเนี่ยคุณผู้ชมเวียน
กลับมาจากเรียนเงี้ยเนาะ
เวียนหัวเลย
ธรรมดาผู้ชายโอ้โหผมกินเรื่องเยอะ <laughs> หายเป็นโมง
มันไหลมานี่มันไหลมานี่ครับ
เมื่อมันอยู่นี่ มันสะใจเลยนะ
คนอีสานเขาชอบนะเมื่อก่อนกินมะไฟอ่ะมะไฟเนี่ย
ผมก็ชอบนะอร่อยดี
พันเหรียญทองอ่ะคุณผู้ชม ที่บ้านผมเขาปลูกกันอ่ะ
มันใหญ่อะ
มันลูกใหญ่ แล้วก็มันหวาน ส่วนมากจะส่งไปทางอีสาน
เขาชอบกินกันของเปรี้ยวเนาะ
เขากินกับข้าวเลยอ่ะ
บ้ากินได้เหรอกินข้าว
เออ กินข้าวเหนียวกินกับข้าวเลยมะไฟอ่ะ
มันหวานเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ถ้าเปรี้ยวไม่ไหวหรอกคุณผู้ชม
คุณผู้ชมที่อยู่ ทางภาคอีสานหรือว่าทางไหนก็ได้นะครับที่เคยกินมะไฟกับกับข้าวอ่ะเม้นมาบอกนนท์หน่อย
กินได้จริงเหรอ
เออลองเลย
มันจะไม่เข้ากันนะมั้ง
เผื่อมีคุณผู้ชมเคยกินกับมะไฟ
ไม่เคยพูดเองแบบนี้แสดงว่าเคยกินใช่ไหม
เขาเล่าให้ฟัง อย่าหาว่าไปเด้อ ถาดใหญ่นี่จะหมดแล้วเด้อ <laughs> อืม ขาจับของดิบอืม อืมพอละ เดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกอีกคุณผู้ชม เผื่อ ไปไม่ถึงไหนแล้วปั๊มไม่มีก็จบเลยนะ
ไม่ทันแล้วล่ะกินไปเยอะแล้ว
แล้วมันจะอั้นไม่ได้ด้วยนะไอ้มะมะไฟเนี่ยมันจะอั้นไม่ได้
<laughs> มันปวดแบบมาเลย
มันปลดปุ๊บมันปุ่งเลยอะ
ท้องบิดเลยอะ
ปุ่งปูดเลยอะ เคยก่อน
เห็นภาพเลยนะ
<laughs> เฮ้ยมดคันไฟ วันนี้ก็เพียงนี้ก่อนนะครับผมกินเยอะก็ มันจะไม่ดีนะครับผมมันจะทำงานทำการไม่ได้นะครับกินพอหายอยากนะครับผม
ท้องเสีย
วันนี้แต่วันนี้พี่แกะมาเยอะมากเลยนะยำเยอะมากเลย
อร่อยนะ แบ่งคนอื่นกินมั่งดิ
ไม่เดี๋ยวใส่ในตู้เย็นไว้ดองไว้เลยใส่ถุงไว้แล้วก็ดองไว้ มันก็จะนัว
แซ่บกว่าเดิม
อืมได้กินได้อีกหลายวัน วันละน้อยนะน้อยนะโอ้ วันนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ